อาจารย์วันชัย ซึ่งท่านเป็นนะเป็นผู้รู้เป็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็เป็นเจ้าพิธี เจ้าพิธีชื่อดังด้วยนะฮะท่านทำพิธีบวงสรวงเองอะไรเองนะฮะตอนนี้อยู่กับอาจารย์วันชัยตันติสิรินันท์สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับทุกคนนะลูกนะทุกคนสวัสดีมีความสุขความเจริญนะครับนะเราได้พบกัน กับคุณ
ครับ นะเดี๋ยวนะฮะอาจารย์ฮะแป๊บหนึ่งขอนะขอสลับหน้ากล้องแป๊บหนึ่งฮะ
ครับ
อ่านะฮะตอนนี้ออกอากาศอยู่สองช่องทางนะครับนะสองช่องทางนะอาจารย์
ครับผม
นะเรื่องของ นะเรื่องของอาจารย์เฮงไพรวัลย์เนี่ย
ครับ
เป็นที่สนใจของผู้คนค่อนข้างมากในเรื่องวัตถุมงคล
ครับ ครับ
นะความเป็นมายังไงฮะ
คุณพ่อคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยท่านเป็นศิษย์อาจารย์เฮงไพรวัลย์นี่ตั้งแต่อาจารย์ยังไม่เกิดนะครับ
อ่าฮะ
ครับ
อ๋อ
แล้วเกิดมาแล้วเนี่ยก็เห็นพ่อคุณแม่เขาได้ชักยัน
ครับ
วิชาเก้าเฮครับ
ครับ
พ่อคุณแม่จะต้องสวดมนต์ภาวนาทำสมาธิ
ครับ
ประจำ
อือฮึ
ทำทุกวันนะครับตะวัน
ครับ
ขึ้นและตะวันตกดินนะครับท่านทำทุกวัน
อ๋อ ทำทุกวัน
นะครับความจำเป็นนิดนะครับ
อ๋อ อ๋อ
คือการทำวัดเช้าทำวัดเย็นสวดมนต์ภาวนาและทำสมาธินั้น
ครับ อืม
ทุกวันครับ
ทำทุกวัน
ครับผม
นะ อาอาจารย์เฮงเนี่ยนะถ้ารุ่นที่เขาเล่ากันมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ท่านเป็นคนยังไงฮะอาจารย์เฮงเนี่ย
ท่านท่านเป็นคน ละเอียดนะครับ
อืม
รอบคอบทำต้องให้ดี
ครับ อืม
ของทุกอย่างนั้นต้องบริสุทธิ์นะครับ
ครับ
นะครับตั้งใจเจตนาที่ดีครับเพื่อช่วยเหลือพระพุทธศาสนานะครับเกื้อกูลสอนให้มนุษย์ทุกคนเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมนะครับ
ครับ อืม
ศีลห้าเนี่ยนะครับขอให้เราปฏิบัติให้ดีที่สุดเป็นพื้นฐานให้เราเกิดสมาธิได้นะครับเกิดบุญกุศลที่มนุษย์เราเกิดมานั้นลำบากที่เราจะมาเป็นมนุษย์เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยนะครับลำบากมากนะลูกทุกคนขอให้สวดมนต์ภาวนาทำสมาธิไว้ อย่าประมาท นะครับอย่ามาเสียเวลาที่เราเกิดมาพบพระพุทธศาสนาแล้วและใช้บุญกุศลนั้นให้มันหมดไป นะครับอาจารย์อยากให้ทุกคนนั้น
อืม
อย่าประมาท
ครับ
นะครับในชีวิตของลูกทุกคนนะครับ
อืมอ่าอาจารย์เฮงไพรวัลย์เนี่ยท่านดังในเรื่องของพระพรหม
ครับผม
ทำไมทำไมท่านดังในเรื่อง
ครูครูของท่านคือท่านท้าวสหบดีพรหมบรมครูเจ้านะครับ
ครับ
คือท่านเอง หมายถึงว่าอยากจะ ช่วยเหลือมนุษย์อย่างที่องค์พระพุทธเจ้าท่านออกบวชนะครับ
ครับ
ท่านโปรดมนุษย์ที่มีทุกข์ให้พ้นจากทุกข์นะครับ
อืม อืม
ไม่อยากให้มนุษย์หรือว่าประชาชนของท่านนั้นต้องมาเป็นเปรตเป็นสัตว์นรกเป็นอสุรกายนะครับเป็นสัตว์เดรัจฉาน
ครับ อืม ครับ
นะครับอยากให้มนุษย์ของท่านนั้นมีความสุขความเจริญนะครับ
อืม
อยากให้อยู่ทุกคนอยู่ในศีลในธรรม
ครับ
นะครับ
อืมฮะฮะฮะ
ท่านครูของท่านคือท่านท้าวสหบดีพรหมบรมครู
อืม
นะครับพระที่จะได้จะขึ้นแสดงธรรมจะเป็นผู้อาราธนาพรหมาจโลกาธิปติสหปตินั่นแหละครับ
อืมฮะฮะ
ท่านถึงมีเมตตาต่อปวงมนุษย์มาก อาจารย์เห็นคุณพ่อคุณแม่ทำแล้วก็มามาเข้ามามากราบแล้วก็ทำก็เหมือนเหมือนเหมือนพ่อแม่เราทำแหละครับ
อืม
มันนั่งสวดมนต์กับเขาแล้วก็ทำสมาธิกับเขาเหมือนกันตั้งแต่เด็กนะครับ
อืม
แอบปีนดู
อาจารย์อาจารย์อยู่อยู่ในสายของอาจารย์เฮงเนี่ยแต่เป็นเป็นในรุ่นอีกรุ่นหนึ่ง
เพราะคุณพ่อคุณแม่เปล่าอาจารย์เนี่ยเรียนมาจากพ่อก่อนนะครับ
อ่าฮะ
อ่า
อืม
เรียนมาตั้งแต่ปปหนึ่งปสองนะครับอ่าเอ่อเอ่อแล้วก็พ่อเนี่ยเขาพาผมไปเนี่ยพาอาจารย์ไปเนี่ยไปตัดผมไฟ
อ่าฮะ ที่
ตั้งแต่ ถ้าอาจารย์เฮงเป็นคนตัดผมไฟนะฮะตั้งชื่อให้ชื่ออาจารย์วันชัยนี่นะครับ
อ๋ออาจารย์เฮงเป็นคนตัดให้
เป็นคนตั้งให้นะครับ
เป็นคนตั้งให้
ครับผม
อ๋อตัดผมไฟด้วย
ตัดผมไฟด้วยฮะตั้งแต่เกิดมาอาจารย์เกิดสองสี่เก้าเจ็ด
อ๋อ อ่าฮะ
นะครับเก้าเจ็ดเนี่ยพ่อก็พา ได้ลูกชาย
อ่าฮะ
ได้ลูกชายก็อยากจะมาหาอาจารย์เพื่อ
ครับ
เพื่อให้อาจารย์นั้น ตัดผมไฟและตั้งชื่อให้ลูกผมหน่อยครับ
อื
เกิดวันที่สามสิงหาสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ
ม อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
ท่านก็เลยบอกว่าเอาละไอเด็กคนเนี้ยพอท่านเห็นเท่านั้นนะ
ครับ
อาจารย์เห็นเห็นเห็นพ่อแม่อาจารย์อุ้มไปแล้วเนี่ยท่านบอกเลยว่าไอเด็กคนเนี้ยต่อไปแบบพูดแล้วก็ขนลุกนะครับ
ครับ
คราวนี้ท่านเห็นเลยท่านชี้เลยว่าไอ้ลูกเองของเองเนี่ยต่อไปจะเป็นเป็น ตายของข้าเลย
อืม
พูดแล้วเนี่ยปลื้มปิติมากนะครับ
อืมฮะ
น้ำตาแทบไหลนะอาจารย์พูดแล้วเนี่ย
อ๋อ
คือคุณพ่อคุณแม่เล่าให้ฟังเนี่ยผมยังบอกโอ้ขนาดนี้เชียวเหรอ
อ๋อ
พ่อพ่อบอกเนี่ยพ่อ พ่อถึงเอาอาจารย์เนี่ยเวลาไหว้ครูหลวงปู่เนี่ย พ่อแม่สมัยสายอาจารย์เขาจะไหว้ครูทุกปีนะครับ
ครับ
ทุกปีไหว้ครูแล้วก็ส่งน้ำคือว่าอาบน้ำเพ็ญ
อืม
แล้วก็ส่งน้ำพระก็คือวันสงกรานต์
อืม
ก็ยังเอาอัฐิพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะไปทำสังฆทานบางสกุลให้
ครับ
แล้วก็ไปขอศีลขอพร
อืม
ก็เรียกส่งน้ำ
อืม
ข้าจะเทพยดาเจ้าเห็นไหมมือไหว้เวลาจะทำเนี่ย
อืม
ขอจงมาบังเกิดนั่นนะคือจงบังเกิดเป็นน้ำทิพวารีของท้าวสักกะเทวราชผู้เป็นใหญ่ในอมร
อืม อืม
ขอท่านจงเสด็จมาประสิทธิ์ประสาทพรแด่ลูกหลานเนี่ยในที่เขามีวิชาอยู่นะเวลาที่จะทำน้ำทิพย์น้ำมนต์เนี่ยหรือจะทำน้ำชุบต่างๆนี้นะครับอาจารย์ทำของนี่มาเนี่ยตั้งแต่ในพรรษาแล้วนะ
ครับ อืม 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 ครับ
ลงตะกรุดลงอะไรต่างๆเนี่ยลงผงเผิงฉนวนเนี่ยตั้งแต่ เป็นปีๆนะ
อืม
และเอาฉนวนต่างๆที่เป็นพันๆดอกที่มาของเก่าๆเนี่ย
ครับ
ตะกรุดเงินตะกรุดทองตะกรุดนาคตะกรุดทองแดงฝาบาทเนี่ยเอามาทำเนี่ย ทั้งหมดนะครับจริงๆเพราะกลัวว่าเราสิ้นไปแล้วเนี่ย
อื ม
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกหลานจะไม่รู้นะครับ
อ๋อ
มวลสารฉนวนหรือต่างๆนั้นจะจะขายหรือว่าจะเอาไปทิ้งไปอะไรต่างๆต้องต้องมาสร้างมาทำให้เป็นมงคลขึ้นมา
เห็นเขาบอกว่าสายอาจารย์เฮงเนี่ยถ้าเป็นฆราวาสตอนนี้ก็เป็นอาจารย์วันชัยแต่ถ้าเป็นพระก็เป็นหลวงหลวงลุงนพวรรณหรือพระอาจารย์นพวรรณวัดเสนานิมิตร
ครับ ครับ ครับครับครับ
นะพระอาจารย์นพวรรณนี่ก็เป็น
ท่านเป็นท่านเป็นญาติญาติกันอาจารย์อั้นเลยครับ
อ๋อ
ผมว่าอั้นเนี่ยก็อั้นนี่ก็เป็นลูกหลานของหลวงพ่อกันวัดพระย่าเรานะครับ
อ๋อฮะฮะ
ครับ
อืม
อาจารย์ถึงต้องต้องต้องนิมนต์ท่านประจำในสายของของท่านอาจารย์นะครับ
อ๋อถ้าเป็นถ้าเป็น
สมัยก่อนนั้นจะมีท่านถ้าคุณเอ่อ ท่านเป็นเจ้าวาดอยู่วัดชนะสงครามนะครับ
อ่าฮะ
ท่านอาจารย์นิยมนะครับ
อ๋อ สมเด็จพระมหาธีราจารย์
ครับผมสมัยก่อนครับ
นะวัชนะ
วัดชนะสงครามครับผม
อ๋ออ่ะ
ท่านท่านก็เป็นลูกหลานของท่าน ท่านท่านสายสายอาจารย์พ่อกันนะครับ
อ๋อสายพระ
พ่อกันนะฮะพ่อกันมาอั้นครับ
อ่าฮะ อ๋อฮะอาจารย์เริ่มเห็นว่าอาจารย์เริ่มเอ่อทำวัตถุมงคลหลวงพ่อโพเออเนี่ยพระพรหมเนี่ย
ครับผม
อาจารย์ทำเมื่อปีไหนพระพรหม
สร้างมามาตั้งแต่ปีสองห้าหนึ่งหกแล้วครับ
สองห้าหนึ่งหก
หนึ่งหกเนี่ยและอาจารย์บวชตอนสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ
อ๋อโอ้เขาทำมานานแล้วนะ
ทำมานานแล้วครับ
แล้วประธานแล้วอาจารย์
แต่ว่าพ่อแม่อาจารย์เขาสร้างเขาไม่ได้มามาเป็นธุรกิจค้าขายนะครับ
อ๋อ
สร้างเก็บเอาไว้ใส่ในตู้เหล็ก และพ่อเขาจะสวดมนต์ และชักเก้าเหตุทุกวันนะครับ ตะวันขึ้นตะวันตกดินเนี่ย
เออนะคนอยากรู้อ่ะอาจารย์ไอ้เก้าเฮเนี่ยมันเป็นยังไงฮะ
ครับ ก็เรียกวิชาหินเบาครับผม
อาจารย์หินเวา
วิชาชาตรี
อ่าฮะเพราะว่ามันมีโคงกระพัน
ครับ ตั้งแต่เฮกังกิงบาตุลงก็เกาเกาบาตูกลงกันนะครับ
อ่าฮะ
ดิวลูบาตูตรงตรงมันต้องต้องเปื่อยนะครับแล้วแล้วนั่นมาตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่นิ้วหัวนิ้วโป้งนะครับนั่งแล้วทำติดใจให้ดีนะครับแต่ก่อนที่จะทำนั้นต้องอาราธนาศีลอาราธนาธรรมทำสมาธินะอย่างน้อยสามวันหรือเจ็ดวันนะครับ
อืม อืม อืม
ทำเขาเรียกล้างตัว นะครับอย่าไปแต่ทานถ้าเราจะจะ
อืม
ต้องทานอาหารที่บริสุทธิ์นะครับ
อ๋อ
พวกเนื้อสัตว์ถ้าเราเว้นได้ในสามวันนี้เว้นเลยนะครับ
โอ
ทานผ้ลไม้ทานผักทานผลไม้นะครับ ภายในสามวันนี้อยู่ให้ศีลให้ทานให้ดีที่สุดนะครับ ทำสมาธิยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่สุดนะครับนะครับเดี๋ยวเมื่อเวลาเราไหว้เนี่ยนะครับเดี๋ยวนะยกมือขึ้นจบนะครับ
อ๋อ
พระพุทธังธรรมังสรณังคัจฉามินะครับแล้วก็ขึ้นชื่ออุณาโลมาปชายเตนะคือครับนะครับนะครับแล้วก็ธรรมังนะครับนี่พระธรรมนะครับ จิตตังนะจิตตังจิตตังพรหมาสถิตนะครับนี่นะครับ สังฆังนะครับนี่พระพระสงฆ์นะครับแต่พระพุทธังนะครับขึ้นเหนือเสียงเก้าแล้วครับ พระธรรมังนะครับพระสังฆังนะครับ
อ๋อ
คุณบิดามารดานะครับอุปัชฌาย์ครูอาจารย์นะครับ
อืม
เรากราบเนี่ยให้เราครบตั้งนั้นนะครับกราบด้วยความนอบน้อมด้วยกายด้วยวาจาใจนะครับกราบด้วยความตั้งมั่นนะครับถ้าเราทำอย่างนี้แล้วเนี่ย เราไม่เสียชาติที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์พระพุทธศาสนานะลูกนะขอให้ทุกคนได้ทำนะครับ
อืม
นะ ต้องมีศรัทธาก่อนนะลูกมีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มีศรัทธาต่อคุณพระพรหม
ครับ อืม
ให้เรารู้ถึงคุณพระพรหมนะครับ นะครับให้เรารู้ถึงคุณของบิดามารดาอุปัชฌาย์ครูอาจารย์นะครับ
ครับ
ว่าเป็นพระพรหมของบุตรเป็นพระอรหันต์ของบุตร
อืม
ขอให้ทุกคนได้ทำอย่างนี้นะครับขอให้ทุกคนรักกันสามัคคีกัน
อืม